รถไถนาอันนี้ลมรถไถนาน้อยจมอยู่เลยอยู่เลยนั่น รถไถนาน้อยจมอยู่เลยนะ ไม่กล้าเอาคืน บ้านฉันมาดูบ้านเลยบ้านฉันตัว เอาไม้ปืนอัดปืนมันโกง ไม้โกง นั่นเก็บไปแล้วเลย นู่นบ้านน้องสาว วานเนี่ย ยาว ออกเลยหมูนี่ นี่อีกเนี่ยหมูนี่กบเจียเนี่ย ยาพาก็เนี่ย อันนี้แตกอันนี้เปื่อย ไอ้เนี่ยลูกมากครอบครัวนี่9 คนที่อยู่บ้าน น้ำอันนี้โอ้ยมันมาไหลนี่เลยดิ เนี่ยไหลไปนี่ไหลเพิงรถไปนู่นไปนู่นดินไปกองอยู่บ้านน้องสาวนู่น แล้วสมมติเอารถไปไว้บ้านนี่ทันรถ6 ล้อแต่รถไถแต่รถปิกอัพ อันรถไถน้อยเอาไปได้อันนี้ลมทับอันนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยขี้โคลนมันลึกเลยไม่กล้าเอาลงมาเอาขึ้น
แต่ของในบ้านไม่มีเสียหายเนาะ
เสียหายเดี๋ยวเนี่ยขนออกมายังไม่ขนออกมาอีกเลย ตู้5-6 หลัง แต่บุญเอาโทรทัศน์จ้าตู้เย็นขึ้นไปก่อน โอ้ยร้อนที่ตายอยู่บนนู่นเพิ่งมาลงได้ลงทำความสะอาดเฟสหวานนี่ โอ้ยครั้งแรกก็ว่าไม่แตกไม่แตกหนูฉันก็ไม่เจียมอะไรแล้ว
ด้วยอยู่ในกรุงเทพน้ำท่วม กรุงเทพน้ำท่วมบ่อยจิ เคยวัดก่อน หลักกิโลหาเขาตะตู้แล้ว